ต่อไปเงินสดย่อยเสร็จแล้วตัวต่อไปงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคาร Bank Statement มีอะไรบ้างจำกันได้ไหมมีชื่ออะไรบ้าง อะไรบ้างนะ อ่ะเงินฝากระหว่างทาง เช็คคืน มีอะไรอีก อ่ะ อ่ะ อ่ะเช็คหักผิดบัญชี เช็คหักผิดบัญชี เอาไม่เอามาเป็นทฤษฎีเลยดีกว่า อ่าเช็คหักผิดบัญชีอ่ะ มันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ่ะเช็คหักผิดบัญชี บันทึก สูง ต่ำไปอ่ะ มีอะไรอีก คือไอ้กลุ่มนี้มันอยู่ในเรื่องของการทำผิดอะ ใช่ไหมทำผิด มีอะไรอีก เงินฝากระหว่างทางอ่ะเดี๋ยวผมไล่แล้วกันนะผมก็นึกไม่ออกตัวที่หนึ่งเงินฝากระหว่างทางเงินฝากระหว่างทางก็คือ อ่า เช็คค้างจ่าย อยู่ไหมอยู่ในกลุ่มนี้ไหมเช็คค้างจ่าย อะไรอีกตั๋วเงินรับ มีอะไรอีก อ่าเมื่อกี้เธอบอกค่าธรรมเนียมแล้วนะอ่ะมีอะไรอีก อ่ะทีละตัวเลยนะ ครบแล้วล่ะ เงินฝากระหว่างทางก็คือ เราบริษัทเราได้รับเช็คแล้วไปฝากไม่ทันตอนสิ้นเดือน ธนาคารจะเพิ่มยอดให้ในเดือนถัดไปดังนั้น การที่ bank statement ของธนาคารส่งมาก็เลยไม่มียอดนี้ที่เราฝาก เอาสรุปเลยเงินฝากระหว่างทางนั้นแก้ที่ไหนฝั่งธนาคารหรือฝั่งกิจการ ฝั่ง ธนาคารนะ ฝั่งธนาคาร บวกหรือหักธนาคาร บวกโอเค เช็คคืนเช็คคืนก็คือ ก็เหมือนเช็คเด้งอ่ะใช่ไหมเราเช็คไปเข้าแล้วมันไม่มีตัวเงิน แต่ว่าเราเคยบวกเข้าไปแล้ว โอเคโอเค ทำที่ฝั่งกิจการ บวกหรือหักหักนะเรารู้ว่าเงินมันไม่มีแล้วก็หักออก เช็คหักผิดบัญชีอ่ะเช็คหักผิดบัญชีอ่ะ เช็คหักผิดบัญชีที่หมายความว่าไงเนี่ย ธนาคารนำเช็คของคนอื่นมาลดยอดเงินฝากของเรา เราก็เลยจะต้องแก้ไขถูกต้องแก้ไขที่ ไปบอกธนาคารให้เขาแก้ โดยเคยหักแล้วก็ต้องบวกเข้าไป บันทึกสูงไป ถ้าสูงไปก็เอาไปหักถ้าต่ำไปก็ไปบวกนะ อ่ะค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมคือธนาคารหักแล้วเรายังไม่หักดังนั้นก็มาแก้ที่กิจการ โดยเอาไปหัก เช็คค้างจ่ายเป็นยังไงเช็คค้างจ่าย เราเขียนเช็คให้กับเขาไปแล้วแต่เขายังไม่เอาไปขึ้นเงินแต่ว่าเราในตอนที่เราเขียนเช็คกับเขาเนี่ยเราลดยอดเงินฝากเราแล้ว แต่ธนาคารยังไม่ได้ลดยอดเงินฝากให้กับเรา เพราะว่าไอ้คนนั้นยังไม่มานะ ดังนั้นตรงนี้ต้องไปแก้ไขที่ ธนาคารไปหักให้เกิดขึ้นจริงๆอ่ะ หัก ตั๋วเงินรับอ่ะเป็นยังไงตั๋วเงินรับ เราได้รับตั๋วมาใช่ไหมแล้วให้ธนาคารเรียกเก็บให้ธนาคารเรียกเก็บให้เราแล้วธนาคารก็เลยเพิ่มยอดเงินฝากให้กับเรา แล้วธนาคารแจ้งมาบอกกับเราว่า ตั๋วใบนี้หรือเช็คใบนี้มีเงินแล้วนะเราก็เลยทำการปรับเพิ่มที่ฝั่งกิจการเรา ดังนั้นอันนี้ก็ปรับที่กิจการ บวก ส่วนในเรื่องการปฏิบัตินั้นผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะมันเยอะเอาหลักการนี้พอพอไปเจอโจทย์แล้วก็ใช้หลักการนี้บวกหักกิจการหรือธนาคารก็แล้วแต่ไป